สงสารจ้างซอ
ตันไปหา
ขอเหรียญเจ้าไปทางนี้
ป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยไปอยู่ไหนหนอ ถ้าได้ยินเสียงซอหื้อกลับมาบ้าน สวัสดีครับ ปี้น้องตังหลาย ตึงญิงตึงจาย ตึงหนุ่มตึงเฒ่า ปบกั๋นวันนี้ฤกษ์ดีเนาะเจ้า ม่วนงานสันเล้าหมู่เฮาคนเมียง สวัสดีครับ พบกับผมอ้ายกอล์ฟ เมืองน่าน เจ้าเก่าเจ้าเดิม เพิ่มเติมคือวันนี้มาร้องซอหื้อฟัง อันแล ต๋ามสายัณห์สัญญานะครับผม ตี้คลิปก่อนว่าจะปามาผ่อเปิ้นตานก๋วยสลากนะครับ ประเพณีตานก๋วยสลากหรือสลากพัดนะครับ เป๋นงานบุญใหญ่เนาะ ตี้ต้องร่วมแรงร่วมใจ๋กั๋นในชุมชนในหมู่บ้านนะ คนเฒ่าคนแก่เปิ้นบอกว่านะครับเนาะ สอนหื้อลูกหื้อหลานมีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ เป๋นก๋านทำบุญตี้อุทิศส่วนกุศลหื้อแก่บรรพบุรุษนะครับ หรือญาติปี้น้องตี้ล่วงลับไปแล้ว ในส่วนของวันดานะครับ ก่อนวันตานสลาก 1 วันเนาะ ป้อแม่ปี้น้องหรือญาติปี้น้องนะครับ จะมาจ้วยกั๋นสาน นี่ครับ ก๋วยสลากนะ เผื่อใผบ่ฮู้จัก ในส่วนของวันดานะครับเนาะ ผู้จายจะมาจ้วยกั๋นสานก๋วย ส่วนหมู่ญิงก็จะเยียะกับข้าวกับป๋าเนาะ ขนม ขนมพื้นเมียงนี่นะ บ่ว่าจะเป๋นขนมเตียน ขนมจ๊อก ข้าวต้มกะทิ ข้าวต้มกล้วย อย่างหมู่นี้นะครับเนาะ ไปครับ เดี๋ยวผมจะปาไปผ่อเนาะ บรรยากาศภายในวัด นี่ผมก็ได้อยู่ตี้วัดบำเพ็ญบุญนะครับเนาะ ในงานแต่ละหมู่บ้านนะครับเนาะ ก็จะมีก๋านเดินขบวน ปากั๋นมายืนหน้าวัดนี่นะครับ ก็บ่ใจ้หยังนะ มารอผ่อเขาฟ้อน เวลาเปิ้นแห่ขบวนนะครับเนาะ ขบวนไหนเปิ้นก็จะมีก๋านอุ่ยเหรียญนะ จะมีเป๋นเหรียญบาท เหรียญ 5 เหรียญ 10 นี่นะครับ เอาไว้เป๋นเงินขวัญถุง ผ่อนี่เต๊อะครับ นี่แน่ ลู่กั๋นหัวซุกหัวตั้งแน่ บางคนแย่งหลานก็มี ไว้เป๋นเงินขวัญถุงนะครับ เพื่อสิริมงคล ไอ้หันก่อ หน้าต๋ามันเป๋นจานี่เนี่ย ลู่กั๋นหัวซุกหัวตั้งตะกี้นะ น้องก็มัวแต่เก็บเหรียญเนาะ จะปอลืมหลานแน่ โละหาหลานแหม สร้างสีสันภายในงานนะครับเนาะ ไปครับ เดี๋ยวผมจะปาไปผ่อบรรยากาศตังในนะครับ
อันนี้แม่ปันมาวันนั้นนา จะทันไปหาป้อพงว่าอันมาหาวันแถมคนตี้ต๋ายละปี้ละน้อง
ว่าคุณประสิทธิ์ว่าโนทะแท้เราเดินตางต้องเต้าเปิ้นกำลังมา มาก็ยินดีรับต้อนว่าปันเงินปันทองขอบคุณนะป้อเลี้ยง
ม่วนก่อครับ เผื่อใผคนใดบ่เกยได้ยินเปิ้นจ้อยเปิ้นซอนะ อ้ายแพ้เขาตั้งแต่อ้ายชอบฟังซอละ หยอกหยอกหยอก ไปครับ ไปกั๋นต่อเนาะ เดี๋ยวจะปามาผ่อก๋วย ในส่วนของก๋วยนะครับ ก็จะมีจื้อคนตี้ทำบุญนะครับ อุทิศหื้อคนตี้ล่วงลับไปแล้ว บ่ว่าจะเป๋นป้ออุ๊ย แม่อุ๊ย ญาติปี้น้องอาวอาตังหลายนะครับ แล้วก็จะมีเส้นสลากทุกก๋วยนะครับเนาะ บึดเปิ้นจะเอามารวมกั๋น แล้วก็กนสูนกั๋น แล้วก็จะแบ่งหื้อหมู่พระหมู่ตุ๊เจ้านะครับเนาะ พระน้อยเณรน้อยอย่างอี้นะ ก๋านตานก๋วยสลากนะครับ ก็เหมือนก๋านทำบุญนะครับเนาะ แบบบ่ต้องได้เจาะจงพระรูปใดรูปนึ่ง พอยุคสมัยเปลี่ยนนะครับ หมู่พระเณรน้อยหรือตุ๊เจ้ามีเยอะขึ้น ก๋านถวายปัจจัยหรือของใจ๊เครื่องใจ๊เลยบ่ทั่วถึงนะครับ ก็เลยมีประเพ ณีก๋านตานก๋วยสลาก เพื่อสร้างความสามัคคีภายในชุมชนและครอบครัว สร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างวัดกับชุมชน และตี้สำคัญเลยนะครับ เยียะหื้อลูกหื้อหลานได้รำลึกนึกถึงป้อผู้มีพระคุณ และสอนหื้อลูกหื้อหลานมีความกตัญญูนะครับเนาะ บ่หื้อลืมป้อลืมแม่ลืมอุ๊ย สืบทอดกั๋นมายาวนานเจ้นลูกเจ้นหลานนะครับ วัฒนธรรมล้านนาของเฮา หื้อลูกหื้อหลานได้หันและสืบต่อกั๋นไป เป๋นเรื่องดีนะครับ หื้อเด็กหื้อละอ่อนรุ่นใหม่ได้เรียนรู้ บ่หื้อวัฒนธรรมแบบนี้สูญหายไปจากชุมชนของเฮานะครับเนาะ แอนแล มาแล้วครับผม ขบวนแห่ขบวนฟ้อน เป๋นก๋านร่วมแรงร่วมใจ๋ของคนในชุมชนนะครับเนาะ เยียะหื้อชุมชนของเฮามีสีสันและสร้างความสามัคคีกั๋นในชุมชนนะครับ ประเพณีตานก๋วยสลากนะครับ จะทำหลังเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับเนาะ หื้อป้อแม่ปี้น้องมาร่วมมาม่วน คลายเครียดจากก๋านทำงาน แอนแล คุณลำไยป้าผมเอง หน้าป้อแดงตึงแดงตัง ผ่อท่านี่ถ้าจะเมาแดดก้า แต่ละคนก็จะปากั๋นม่วนกั๋นนะครับ เพราะความเหนื่อยจากก๋านทำงานแล้วไฮ่แล้วสวนก็จะมาม่วนมาจอยกั๋นจะเนี่ยนะครับเนาะ หน้าก๋านนี่นา แต่ละบ้านแต่ละหลังคานี่นา บ่ใจ้ได้ปะหน้ากั๋น แต่ละคนก็เข้าไฮ่ลุยสวนกั๋นตึงนั้นนะครับเนาะ ทำข้าวเสร็จก็หักข้าวโพดเนาะ หักข้าวโพดเสร็จก็ปากั๋นมากรีดยาง เพราะบ่ได้อยู่ได้ยั้งแน่ แต่ละหลังคาเฮียน บึดนะครับ ถ้าเดินขบวนเสร็จเนาะ แล้วจะมีก๋านรวมเส้นสลากนะครับ เส้นสลากทั้งหมดมากนๆๆ สูนกั๋นนะครับ แล้วก็แจกจ่ายหื้อพระทุกรูปเต้าๆ กั๋นนะครับ หมู่พระหมู่เณรหรือตุ๊เจ้ารูปไหนนะครับ ได้เส้นสลากไหนก็จะเดินต๋ามหา ตานเส้นสลากเสร็จ ปั๋นปอนหยังเสร็จก็ถือว่าเสร็จพิธีแล้วนะครับเนาะ ก็จะมีขบวนของละอ่อนน้อยนะครับเนาะ ละอ่อนตอนแต้นนี่นา บอกเลยเนาะว่าน่าฮักขนาดแน่ เดินอุ้มก๋วยเข้าวัด เป๋นภาพดีๆ และความประทับใจ๋ของคนในชุมชนนะครับ ร่วมแฮงร่วมใจ๋ของป้อแม่ปี้น้องบ้านเฮา สร้างความสัมพันธ์อันดีและความสามัคคีของคนในครอบครัวนะครับ ได้มาพบมาปะลูกปะหลานนะครับเนาะ คนในครอบครัวถือว่าเป๋นวันรวมญาติแหมวันนึ่ง อนุรักษ์ไว้และสืบสานประเพณีวัฒนธรรมล้านนาของเฮานะครับ หื้อคงอยู่ตลอดไปเจ้นลูกเจ้นหลาน